สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะจะมาทำก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องกันนะคะ โดยเริ่มต้นจากเส้นนะคะ เส้นซื้อเป็นแผ่นมานะคะ แล้วก็มาตัดเอานะคะ ส่วนประกอบหลักๆนะคะ ที่เราจะใช้ในการลวกนะคะ ก็จะมีในส่วนของแครอท กะหล่ำปีขูดฝอยนะคะ แล้วก็ถั่วงอกลวกค่ะ ส่วนในส่วนของเครื่องนะคะ เครื่องก๋วยเตี๋ยวหลอด ก็จะมีซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน มีหมูสับ ไชโป๊นะคะ สับ กุ้งแห้ง กระเทียม ต้นหอม และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือเต้าหู้แข็งขาวนะคะ แล้วก็มีเตรียมทำน้ำจิ้มด้วยก็จะมีในส่วนของพริก แล้วก็น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ ผัดเครื่องก็ใส่น้ำมันนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ แล้วก็เริ่มต้นด้วยหมูสับค่ะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ นำลงผัดกับกระเทียม ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ แล้วก็เต้าหู้ขาวแผ่นนะคะ แล้วก็ไชโป๊สับนะคะ ไชโป๊หวานนะคะ แล้วก็ปรุงรสเล็กน้อยค่ะ ด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ซีอิ๊วหวานค่ะ แล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็ทำเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มกันนะคะ บีบเข้าไปนะคะ ให้ได้3/4นะคะ จากนั้นเราก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ค่ะ น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ ถ้าเริ่มเดือด เราก็ใส่ในส่วนของพริกกับกระเทียมที่เราตำเตรียมไว้นะคะ ลงในส่วนผสม ค่ะ เดือดได้ที่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอนของการห่อแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดของเรา เริ่มต้นนิดหน่อยค่ะ กับถั่วงอก แล้วก็ตามด้วยแครอทนะคะ เครื่องที่เราผัดไว้ค่ะ กะหล่ำปีใส่ยังคะ โอเค ห่อแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็นำที่ได้เนี่ยห่อได้เนี่ยนะคะ ไปนึ่งนะคะ ให้ร้อนอีกทีก็รับประทานได้เลยนะคะ ก็เอามาก๋วยเตี๋ยวที่เราห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ มาใส่ลังถึงนึ่งเลยนะคะ ก่อนที่จะรับประทานค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องเราที่อุ่นเรียบร้อยจนร้อนพอก็พร้อมเสิร์ฟกินกับน้ำจิ้มได้เลยนะคะ ค่ะ มื้อกลางวันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องค่ะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ